สวัสดีค่ะทุกคน พาดู ผลไม้ในสวนนะคะ นี่แอปเปิ้ล ออกลูกแล้ว ดกมากเลย ดูข้างบนเห็นไหมคะนะ มีแต่ลูกเต็มเลย นู่น เดี๋ยวพาไปดูต้น Red Currant อันนี้ก็ดกดก ดกทุกปีเลย ดูนี่ทุกคน ดูข้างล่าง เป็นพุ่มเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวดูข้างล่างดูทุกคนดู นกมันชอบมาแอบ กินนะคะตอนสุก มันชอบมาอยู่ใต้ต้น แล้วก็กินจนอิ่ม อันนี้ลูกใหญ่แหละ ทุกคนตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะ สองทุ่มแต่ยังไม่มืด อันนี้ก็เป็นต้นพรุน ต้นพรุนที่จ๋า เคย ลงตอนที่มันออกดอก นี่มันเป็นลูกแล้ว เห็นไหมคะนี่ พรุนนี่ก็ดกดก ดู อันนี้เป็นพรุนชนิดที่ลูกไม่ใหญ่นะคะ แบบพรุนลูกเล็ก เห็นแต่ลูกเลย ดกทุกปี อาหารนก นกชอบกิน พรุนนี่ก็มี หลายต้นเลยนะคะ นี่ แล้วก็นู่น แล้วก็นู่นอีก ต้นนี้ก็ดก ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกเขาด้วยนะ นกเขามันร้อง ในป่า เชอรี่ก็ ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น Red Currant อีก ต้นหนึ่ง อันนี้มีสองต้น กระหลังเล็กๆ อันนี้ต้นมันแก่แล้วมันจะไม่ค่อยลูกใหญ่ อันนี้ก็เป็นต้นเชอรี่ เชอรี่ปีนี้ไม่ค่อยออก มันเหมือนจะใบมันจะ เป็นโรคไงไม่รู้ ใบมันเป็นสีน้ำตาล สงสัยมันจะเป็นโรคนะคะ ดูข้างบนนู่นก็ดกเหมือนกัน มองไม่เห็นเนาะ นี่ก็เป็น ต้นหอม คนดูดอกไม้ สวยมากเลย บรรยากาศดีดีทุกคน ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่านะคะ ดูดอกไม้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้านของ หลังบ้านจ่าเอง ดอกไม้ ดอกนี้ผึ้งมันกินจนเละเทะหมดแล้วทุกคน ผึ้งมันมาตอมจน เกสรไม่มีเหลือแล้ว ผึ้งกินหมด ยังมีอยู่ผึ้ง ยังมาแทะเล็ม บรรยากาศดีดีตอนนี้ ประมาณสิบกว่าองศานะคะ ไม่หนาว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ขอบคุณทุกคนที่คอยรับชมและ